วันนี้วันที่ 21 นะครับ ในเดือนมีนาคม 2565 นะครับกำลังจะเตรียมบ่อกบ นะสำหรับฤดูกาลนี้ใหม่นะครับ จะเอาพ่อพันธุ์แม่พันธุ์มาลงตรงบ่อธรรมชาตินี้นะครับ นะให้ขยายพันธุ์เองนะครับใน DK ฟาร์มกบ อันนี้บ่อเราก็ใช้กระเบื้อง นะใช้กระเบื้องนะครับ เพื่อไม่ให้สัตว์อื่นเข้าไปรบกวนแล้วก็ไม่ให้เขาออกไปด้วยนะครับ เป็นกระเบื้องเก่านะครับ แล้วข้างในเราก็จะเอาผ้า มุ้งนะครับ มากันไว้เพื่อไม่ให้ลูกออสมันไอ้ลูกกบตัวเล็กๆนะครับ มันออกไปนะครับ นะซึ่งอาทิตย์หน้านี่เราจะเอากบมาลงแล้วนะครับเอาพ่อพันธุ์แม่พันธุ์มาลง แล้วก็ให้เขาขยายเองนะครับ ระบบน้ำเราก็ใช้ น้ำจากโซลาร์เซลล์นะครับ ปั๊มขึ้นไปน้ำบาดาลปั๊มขึ้นไปนะครับ ใส่ถังหอถังเรานะครับ ซึ่งหอถังนี้ก็ หมดเงินไปเยอะเหมือนกันนะครับเอาเหล็กอย่างดี นะครับเกือบแสนนะครับ เอามาลง นะครับแล้วก็ปล่อยน้ำลงมานี่เลยครับน้ำจากบ่อบาดาล นะครับ ก็คอยติดตามดูก็แล้วกันนะครับสำหรับ DK ฟาร์มกบนะครับในฤดูกาลนี้ นะซึ่งพ่อพันธุ์แม่พันธุ์เราเยอะนะครับ ก็ได้ น้องชายนะครับคุณสงวนนะครับมาช่วยยิ้มหน่อยคุณสงวน
ไม่ได้ฟันไม่มีครับ
แดดออกก็ไม่ใส่เสื้อนะครับเนี่ย นะทนแดดทนฝน นะไม่เคยใส่เสื้อทำงานอย่างนี้ตลอดนะครับ ลูกน้องคนสนิท นะครับตาหวน ครับแค่นี้ก่อนนะครับสวัสดีครับ